เห็นไหมเห็นไหมว่าอันนี้ก็เป็นเมฆนะคะ เป็นเมฆดรแต๋วตอนแรกคิดว่าเป็นคิงคองอุยตายที่ไหนได้ เป็นท่านเบนจามินแฟรงคลินเบนจามินแฟรงคลินนี่ อันนี้เป็นเมฆนะคะ แล้วก็ ตอนดูจะมีแสงไฟแบบไฟฟ้าฟ้าผ่าฟ้าร้องอะแบบแป๊บแป๊บแป๊บอ่ะอยู่ในเนี้ยอยู่ในเนี้ยดรแต๋วเคยลงเป็นวิดีโอไปแล้วแหละเนี่ยอันเนี้ยเป็น แปลกเนาะเมฆอ่ะเขาจะให้เราเห็นเป็น เป็นรูปร่างคนเนาะแล้วก็ให้เราคิดเนาะเนี่ยท่านเบนจามินแฟรงคลินเนี่ยที่ประเทศอเมริกาท่านเป็นบุคคลสำคัญของ อเมริกาเลยนะคะท่านอยู่แบงค์ร้อยเป็นแบงค์ร้อยของอเมริกาเลยนะคะแล้วก็หวยก็ออกตามนั่นแหละค่ะดรแต๋วถูกรู้สึกประมาณสัก เป็นแสนนะไอ้เลขสองแปดหกสองแปดหกมาจากอะไรรู้ไหมสองแปดหกมาจาก ท่านเบนจามินแฟรงคลินเนี่ยท่านเป็น นัก ที่ประดิษฐ์ สายล่อฟ้าสำเร็จคนแรกเลยนะท่านเป็นสายล่อฟ้าสำเร็จคนแรกเลยก็ช่วงนั้นช่วงปีหกสามนะก็จะ ค้นพบ ว่าการว่าไฟฟ้าอ่าเขาเรียกว่าในอวกาศเนี่ยมีไฟฟ้า ในอวกาศเนี่ยมีไฟฟ้าอยู่เนี่ยท่านก็ อะไรอะประดิษฐ์ สายล่อฟ้าสำเร็จ สองร้อยหกสิบแปดปีอ่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยสองร้อยหกสิบแปดปีนะคะดรแต๋วก็ถูกหลายตังค์เลยค่ะเป็นหลายเป็นแสนเลยค่ะ เพราะว่าเราคิดได้ว่าอ๋อพอเห็นตรงนี้ฟ้าแลบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็เลยมาสืบค้นอ๋อท่านให้ ท่านให้เราหมายถึง ความสำคัญของ การมีไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนเราก็กลัวว่าคนก็คิดว่าเอ้ย ไฟฟ้าหรือเป็นเรื่องลึกลับเป็นเรื่องลี้ลับเป็นเรื่องผีสางอ่ะทีนี้ไม่จริงละท่านบอกว่าไม่จริงละเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยมันคือประจุไฟฟ้าอ่ามันมันมาจากขั้วบวกขั้วลบอะไรของเขานี่แหละอ่าแล้วก็ค้นพบกันเลยสองร้อยหกสิบแปดปีหวยก็เลยออกสองแปดหกอ่าไม่เป็นไรถูกตรงๆเลยค่ะ พอพอเราเห็นเมฆอันนี้เมฆนะไม่ใช่ภาพธรรมดานะเราถ่ายจากเมฆ ดรแต๋วยืนอยู่ตรงคอนโดอันเนี้ยดอกดอกเนี่ยเนี่ยขณะนั่งอยู่เนี่ยแล้วก็เห็นเมฆอยู่ทางทิศตะวันตกเนี่ยอ่า อันนั้นนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างมันมีหลายอย่างที่เรา ที่เราอะ รู้มั่งไม่รู้มั่งนะมันอยู่ที่การ สนใจด้วยถ้าเรารู้เราสนใจเราก็เราจะรู้เพราะว่าเขาเหมือนมาสอนเราอะ เหมือนมาเล่นกับเราอะเหมือนแบบเออฉันว่า ให้แกแก้ปัญหาให้มาขบคิดว่าถ้าฉันให้แกเห็นรูปฉันอะแกจะรู้ไหมแกมีปัญญาเห็นไหมรู้ไหมว่าฉันคือใครอ่าพอเห็นฟ้าแลบฟ้าร้องปุ๊บก็เลยไปเปิดศึกษาอินเทอร์เน็ตว่าเฮ้ยบิดาฟ้าแลบฟ้าร้องคือใครวะอ่าท่านเบนจามินแฟรงคลินนี่เองอ่าเราเราก็ชนะชนะมาเป็นแสนนะคะ นี่ สิ่งที่อยากให้เห็นนะคะ รัชกาลที่ห้า พระบิดาแห่งการถ่ายภาพไทยนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดอกเตอร์แต๋วถ่ายรูปได้นะคะ ตอนเช้าประมาณ หกโมงค่ะ แล้วก็พระองค์มาอยู่นานนาน นานนานประมาณเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ กว่าพระองค์จะเสด็จกลับนะคะ แล้วเป็นกล้องที่ใหญ่มาก เป็น เป็นภาพที่ใหญ่มาก ทำให้ดอกเตอร์แต๋วเนี่ย ถ่ายรูปมา เต็มกล้องแบบไม่พอ พื้นที่จะไม่พอเลยค่ะ พื้นที่จะไม่พอถ่ายอ่ะ ก็จะเห็นแต่ รูปนะคะ อันนี้รูปนี่ อันนี้คือในหลวงรัชกาลที่ห้านะคะ รู้ได้ยังไงก็วันนั้นเป็นวันพระ เป็นวันพระบิดาแห่งการถ่ายภาพไทยนะคะ อันนี้ เจ้า เจ้าจอมเอิบจะเป็นคนที่เป็นสตรีคนแรกที่ถ่ายภาพไทย ถ่ายภาพใน ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะ เป็นภาพรัชกาลที่ห้านะคะ ดอกเตอร์แต๋ว รับเสด็จพระองค์หลายรอบ ไม่ว่าจะเป็นวัน บิดาแห่งการถ่ายภาพไทย ไม่ว่าจะเป็นวัน ลูกวันอะไร กำนันผู้ใหญ่บ้าน อ่า วันกำนันผู้ใหญ่บ้าน วันลูกเสือ พวกอย่างเงี้ยนะคะ มีพระองค์มาเยอะมาหลายรอบนะคะ ให้ดอกเตอร์แต๋วได้เห็นชมบารมีหลายรอบ ไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่แปด รัชกาลที่เก้า รัชกาลที่สิบ อ่า สิบก็เห็น อ่า เห็น เห็น แล้วก็รัชกาลที่สี่ อ่า เห็น อันนั้นที่เห็น เห็นแล้วก็จำได้นะ แต่ชอบภาพรัชกาลที่ห้ามากเลยนะคะ เพราะปงชอบมาให้ดอกเตอร์แต๋วรับเสด็จ มีหลายๆเรื่องที่เราไม่ค่อย เราอาจจะไม่ได้เจอ เราอาจจะไม่ได้เจอ แต่บางคนเขาเจอไง แล้วที่ไปไหว้กันพระบรมรูปทรงม้าตรงลานพระบรมรูปทรงม้า ก็จะไปไหว้กันทุกวันอังคารดอกไม้ ชมดอกสีชมพูนั่นแหละไปไหว้สมเด็จ พระรัชกาลที่ห้านะคะ ก็จะประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ดอกเตอร์แต๋วอยู่ที่นี่พระองค์ก็มาให้เห็นเลยนะคะ เห็นที่อนุสาวรีย์ก็เห็นค่ะ ที่บ้านก็เห็นค่ะ เอาสุดท้ายกันแล้วกัน เห็ดมือผี อยากเจอมานานแล้ว เห็ดมือผีเนี่ย อยากเจอ อยากเจอ หวยออกจริงๆด้วยยาบอกว่าถ้าเจอเห็ดมือผีเมื่อไหร่นะ หวยจะออกห้าเจ็ด เออ จริงๆด้วย พอยาบอกว่าเห็ดคือห้า แล้วก็เขาชื่อว่าเห็ดหยิบจับจับเห็ด ไอ้จับหยิบจับจับอะไรอย่างเงี้ย จับคือเจ็ดเนาะ ห้าก็คือเห็ดเนาะ แล้วก็มือก็มีห้านิ้วเนาะ ก็เลยออกห้าเจ็ดเจ็ดห้า อุ้ย แปลกจริงๆเลย เห็ดมือผีเนี่ย ดีจังเลยค่ะดร.แต๋วนำเห็ดมือผีเนี่ยไป ทำบุญด้วยกันนะที่วัดลาดพร้าวอะ เพราะว่าคิดว่าเป็นสิริมงคลนะเพราะว่าใครไม่ค่อยได้ หาโอกาสยากนะที่จะเจอเห็ดมือผีอะพอเราเห็นปุ๊บเราก็ต้องเอากลับมา มาไหว้มาบูชาซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเลยนะเรื่องเนี้ย เพราะว่าแต่ละคนเขาก็มีความเชื่อกันนะแต่ดร.แต๋วคิดว่า ในชีวิตอะไม่เคยเห็นเห็ดมือผีเห็ดเห็ดมือผีมาก่อนเลยนะก็เลยไม่ได้หรอกจะต้องเก็บมาไว้เป็นของตัวเอง ก็จบแค่นี้ก่อนนะขอ จบแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังจ้ะ